เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม ป่วยจนต้องลาเรียนแต่ไปลาด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องการขอหนังสือรับรองความประพฤติแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากย้ายสาขาแต่ไม่รู้วิธี ปัญหาทุกอย่างจะหมดไป เราขอแนะนำทุกคนให้รู้จักเว็บไซต์ HUSO One Stop Service เว็บไซต์ดีๆ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จัก HUSO One Stop Service คืออะไร HUSO One Stop Service คือเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกบริการสำหรับนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ไว้ในที่เดียว อีกทั้งยังให้บริการที่รวดเร็วและสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นขอกักตัวสอบ ขอหยุดเรียน ย้ายสาขา เลื่อนสอบ และอื่นๆ อีกมากมาย สำหรับการเข้าใช้เว็บไซต์ HUSO One Stop Service นั้นง่ายดายมาก เพียง search HUSO One Stop Service บนอินเทอร์เน็ต แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการล็อกอินด้วย KKU Mail ของตนเอง เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเข้ามาจะเห็นแถบเมนูทางด้านซ้ายมือ ประกอบไปด้วย รายการคำร้องขอของฉัน แบบฟอร์มต่างๆ และช่องทางการติดต่อคณะ เมื่อกดยื่นคำร้องขอจะปรากฏหน้าแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อใช้กรอกข้อมูลในการยื่นคำร้องขอ โดยจะมีคำร้องขออนุมัติ ได้แก่ คำร้องขอหยุดเรียนหรือลาเรียน คำร้องขอโอนย้ายสาขาหรือคณะ คำร้องขอตรวจสอบระดับคะแนนสอบไล่ และคำร้องขอเลื่อนสอบ และคำร้องขอทั่วไป ได้แก่ ขอกักตัวสอบ ขอสอบคอมพิวเตอร์เป็นกรณีพิเศษ ขอเปลี่ยนแปลงรายวิชาโท หรือแจ้งรายวิชาโท และขอรักษาสถานภาพการเป็นนักศึกษา นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งทุกคนสามารถเลือกดูบริการอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะ หากใครมีข้อสงสัย ในหน้าสุดท้ายของเว็บไซต์ยังมีการรวบรวมข้อมูลการติดต่อคณะให้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ เบอร์โทร อีเมล หรือช่องทางการติดตาม หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการ HUSO One Stop Service กันเยอะๆ นะ